เมื่อวานเมื่อวานไปเดินเจอคุณลุงคนหนึ่งแล้วคนเยอะมากไงคนเยอะมากเดี๋ยวรับอะไรก่อนขอบคุณครับ เอาเอาเอาตังเป็นเอาตังเอาตังก่อนเอาตังก่อน ขอบคุณครับ จ้ะเมื่อวานไปเดินทีนี้ หนูว่าไม่ได้โกนหนวดโกนเขาหนูก็หนวดเขาก็ขึ้นไงหนูก็เลยสภาพหนูก็เลยไม่อยากจะแบบ เอ่อไม่คิดว่าคนจะจำได้ หนูก็เดินไปเขาก็จ้องหนูละหนูว่าทำไมลุงคนนี้จ้องเราตลอดเลยวะ เดินเขาเดินมาเขาตะโกนเลยคนเยอะมากนักร้องมาเนี่ยนักร้องมาเนี่ย หนูหนูก็ฮะ นักร้องมาเนี่ย อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ มีคนทักบ่อยหน้าคล้ายๆครับ แล้วเขาก็พูดโอ้โหเหมือนมากเลยดูดิมันเหมือนยันแว่นน่ะมันเหมือนยันแว่นน่ะ เหมือนยันแว่นน่ะ อะไรนะ มูสาต้องมูสาเพราะสภาพเราไม่ไหว แค่เดินไปเล่นๆเฉยๆไม่คิดว่าคนจะจำได้ไง แล้วเขาก็เขาก็ยังไม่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 ละความพยายามเดินไปหาเมียเขาบอก เนี่ยไอ้ที่ประกวดนะมันหน้ามันเหมือนมากเลย แว่นก็เหมือนยิ้มมันก็เหมือนแต่ไม่ใช่ว่ะแต่ไม่ใช่ว่ะแต่ไม่ใช่ ต้องขอโทษลุงด้วยนะครับต้องขอโทษลุงด้วยนะครับสภาพผมไม่ไหวจริงๆนะฮะไม่โกนหนวดโกนเขาขอบคุณมากครับ